ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของ อ่า วัดใหญ่ชัยมงคล ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านใน ไปค่ะ แล้วเราไปดูด้านในกันนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่ามีรถนักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยเข้ามากันละ เห็นไหมคะทุกคน เราจะเห็นยอดเจดีย์อยู่ด้านหลัง เราเดินเข้ามาแล้วรู้สึกได้ถึง ความร่มรื่น ของภายในวัดเลยนะคะ บริเวณด้านนั้นก็จะเป็น อ่า กุฏิพระสงฆ์นะคะ รถก็จะสามารถเข้ามาจอดในบริเวณวัดได้ ด้านขวามือเราก็จะเป็นร้าน ขายของฝาก วัดใหญ่ชัยมงคลนี้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ทางเข้านะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า ต่างชาติก็จะเสียค่าเข้า เนี่ยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูนักท่องเที่ยว มากันแต่เช้าเลย ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าไปชมพระเจดีย์ เดี๋ยวเราเข้าไป ชมพระเจดีย์ก่อนนะคะ เรามองจากตรงนี้จะเห็นองค์พระพุทธรูป ที่อยู่ตรง พระเจดีย์องค์ใหญ่นะคะ พระเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี้เป็น อ่า องค์พระเจดีย์ที่ สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยานะคะ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดอยุธยา มุมนี้สวยมากทุกคน เห็นว่าขนาดเช้าแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวมา กัน เยอะเลยนะคะ แสดงว่า มากันเช้ามาก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ดูด้านบนก่อนนะคะ ถึงจะพามาเดินชมด้านล่าง
ยืนเรียงกันดิ เออมาเร็วๆหันหน้าพร้อมๆกัน หาไม่เห็นยืนนี่ดิ
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้น ก็จะมีสองฝั่งนะคะ ก็จะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่ง ฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน นี่นะคะ พอเราขึ้นมาแล้ว ตรงนี้จะเป็น อ่า เจดีย์ รอบๆ เจดีย์องค์ใหญ่นะคะ ที่อยู่ด้านบน ก็จะมีองค์เจดีย์ อยู่ สี่ทิศนะคะ รอบๆเจดีย์องค์ใหญ่ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเจดีย์ องค์น้อย วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคลก็ อ่า เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัด พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้น อ่า ในสมัยของ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุด พระศพของเจ้าแก้วซึ่งที่วงคตด้วยโรคอหิวาตกโรค ขึ้นมาปลงพระศพนะคะ แล้วก็ได้มีการสถาปนาเป็น พระอารามนามว่า วัดป่าแก้วค่ะ ส่วน ที่มาของ อ่า วัดใหญ่ชัยมงคลนี่ก็คือในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ จะมีเรื่อง เรื่องราวอยู่นะคะ ที่มาของเจดีย์ชัยมงคลนี้นะคะ ก็คือในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็คือมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือจะมีการ อ่า รบ ระหว่างพม่านะคะ ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ก็ได้มีการขี่ช้างเพื่อไปทำยุทธหัตถีกับ กองทัพพม่านะคะ แล้วพระองค์เนี่ยได้ทรงช้างแล้วก็ ขี่เข้าไปในกองทัพของพม่า ก็คือทหารนายกองที่ตามพระองค์ร่วมรบด้วยเนี่ย ก็คือวิ่งมาไม่ทัน ทำให้พระองค์เนี่ยเข้าไปอยู่ในสนามรบของพม่าเพียงพระองค์เดียว พระองค์ก็ไม่รู้จะ อ่า คิดหาวิธียังไง เพราะพระองค์เนี่ย เข้าไปพระองค์เดียว ก็เลยคิด อุบายแล้วก็ทรงท้ากับพระมหาอุปราชของพม่านะคะ ให้มารบกันเหมือนกับว่า มารบกันตัวต่อตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อพระองค์ทรงท้ารบแบบนั้น พระมหาอุปราชของพม่าก็คือพระมหาอุปราชมังกยอชวาก็ ทรงออกมา รบกับ สมเด็จพระนเรศวร จน สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยใช้พระแสงนะคะ ฟันสะพายแล่งทำให้พระมหาอุปราชของพม่าเนี่ยเสียชีวิต ต่อจากเหตุการณ์เมื่อครู่นะคะ ก็คือหลังจากที่ทำศึกกลับมาแล้ว พระองค์ก็ได้มีการสั่งลงโทษทหารที่ ตามมาไม่ทันนะคะ เพราะว่า กฎก็คือกฎเหมือนกับว่าเป็นกฎระเบียบของทาง ทหารนะคะ คือถ้าทำผิดก็ต้องมีการลงโทษตามระเบียบวินัยของทหาร ก็คือ ระหว่างที่รอลงอาญาเนี้ย โทษของทหารเหล่านั้นก็คือประหารชีวิตนะคะ ในระหว่างที่รอลงอาญา ก็มีพระสังฆราชได้มาเหมือนขอบิณฑบาตกับองค์พระสมเด็จนเรศวร ก็คือไม่ให้ประหารชีวิตทหารเหล่านั้น เหมือนเป็นการบิณฑบาตขอชีวิตทหารเหล่านั้น ก็คือพระองค์ก็เลยไม่ได้ประหารชีวิตทหารในกองเหล่านั้นก็ ไม่ได้ถูกประหารชีวิตนะคะ พระองค์ก็เลยมี เหมือนมีคำสั่งให้สร้าง เจดีย์นี้เพื่อเป็นการ เชิดชูพระเกียรติขององค์สมเด็จนเรศวรมหาราช แล้วก็เป็นการเชิดชูว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้ประทานประประหารชีวิตเหล่าทหารในกองพวกนั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านล่างเรามองจากบนพระเจดีย์นะคะ ก็จะมองเห็นว่ารอบๆพระเจดีย์องค์ใหญ่ก็จะมีเจดีย์องค์น้อยๆอยู่รอบเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ แต่ว่าองค์เจดีย์ก็จะมี การทรุดโทรมมีการ ปลักหักพังตามกาลเวลา แต่ว่าก็ได้มีการซ่อมแซมบูรณะ ให้มีสภาพที่สมบูรณ์ สวยงามอย่างที่เราเห็นกันนะคะ เราลงไปดูด้านล่างนะคะ ตรงกลางเจดีย์ ตรงจุดนี้นะคะ เป็นกึ่งกลางเจดีย์ เป็นจุดที่เจอ พระคาถา ชัยมงคลนะคะ ที่หลวงพ่อจรัญได้ ลงไปนำ สมุด คาถานี้ขึ้นมา เห็นไหมคะทุกคนก็จะลึกลงไป เห็นไหมคะ ตรงกึ่งกลาง เชื่อกันว่าถ้าใครโยนเหรียญลงไปแล้วตกตรงกึ่งกลาง แล้วอธิษฐานอะไรก็จะสมหวังค่ะ เพราะเป็นจุดที่เรา ได้พบคาถาชัยมงคล แล้วก็ หลวงพ่อจรัญเป็นผู้นำขึ้นมา เดี๋ยวเราเดินลงไปดูด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูรอบๆองค์พระเจดีย์ ตรงนี้เป็น รอบตัวพระเจดีย์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีองค์พระพุทธรูป รอบๆพระเจดีย์องค์ใหญ่ พระพุทธรูปนี้เป็นพระพระพุทธรูปใหม่นะคะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ หล่อขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็เป็นเสา แต่ก่อนคาดว่าน่าจะมีเป็นหลังคานะคะ เพราะว่ามีแท่งเสา จะเห็นว่าเราได้มีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าที่เรามานี่ก็จะเห็นว่ามีคนทำความสะอาดอยู่ เราลองนึกภาพตามนะคะทุกคนว่าในสมัยก่อนที่อายุกรุงศรีอยุธยาเราเจริญรุ่งเรือง ถึงที่สุด วัดนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน เพราะนี่เรามาเห็นก็คือเขาไม่ได้มีสภาพที่สมบูรณ์ แต่ว่าความสวยงามของเขายังมีมากขนาดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นวิหาร เพราะว่าจะมีแท่งเสา มีแท่งเสากลมๆเห็นไหมคะทุกคน แต่ก่อนน่าจะเป็น อ่า วิหารเป็นอาคารที่มีหลังคา นี่นะคะ เราก็จะมองจากมุมไกลด้านหลังองค์พระเจดีย์ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับประเทศชาติได้เยอะเลยนะคะ เหมือนเป็นสมบัติของชาติที่บรรพบุรุษเราได้สร้างขึ้นมาแล้วก็สืบสานมาจนถึงในยุครุ่นรุ่นเรา เราก็ควรที่จะดูแลรักษาไว้ให้มีสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปเพื่อที่จะได้เป็นอ่ะแหล่งนำรายได้เข้ามาให้กับประเทศชาตินะคะ นี่นะคะเป็นเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างหนึ่งของเราแล้วเราไม่ต้องมาอ่าคิดว่า ตรงไหนที่มีขุมทรัพย์มีสมบัติที่อยู่ใต้ดิน ณสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยด้านบนเนี้ยภาพที่เราเห็นเนี้ยก็ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูองค์พระนอนอยู่ที่วิหารด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิหารพระนอน จะเห็นว่าจะมีเสาเสาอยู่สองเสานะคะ เห็นไหมคะ บนยอดเสาก็จะมีเป็นรูปกลีบบัวอยู่นะคะ บนบนยอดเสา ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกำแพงกำแพงวิหาร องค์พระนอนอยู่ด้านล่างนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ตรงนี้จะเป็นจุดที่กราบไหว้องค์พระนอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้านะคะ ด้านบน ด้านบนเศียร ตรงนี้เป็นพระพักตร์ด้านพระพักตร์ขององค์พระนอนนะคะ เขาห้ามปิดทองนะคะ จะเป็นองค์พระพุทธรูปปางไสยญาตินะคะ ฝั่งที่ข้ามสะพานมาตรงนี้นะคะ ด้านข้างๆของวัด ก็จะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวร ถ้าใครจะมาสักการะ สมเด็จพระนเรศวรก็จะมาข้ามสะพานมาตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์เป็นไก่นะคะ รูปไก่อยู่สองข้างสองฝั่ง ทางเข้าศาลสมเด็จพระนเรศวร เสียงฟ้า เสียงฟ้าร้องนะคะ ฝนจะตก แต่ตอนนี้ก็มีตกโปรยปลายหน่อยๆ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมี อ่า เป็นรูปไก่เต็มไปหมดเลย บรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่เช่าพระนะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่เช่าไก่และดาบนะคะ เดี๋ยวเราจะเช่าดาบ อ่า และไก่ถวายองค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็เงินที่เราถวายนี้เราเขาให้นำใส่ตู้นะคะในพานนี้ก็จะมีดาบ มีไก่ เงินไก่ทอง แล้วก็ช้างนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปถวายดาบ แล้วก็ไก่แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรกันค่ะ เราไหว้สมเด็จพระนเรศวร แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบบริเวณรอบศาลนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแต่ไก่ รูปปั้นไก่ เพราะว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านทรงชอบไก่ชนนะคะ ก็ดูสวยงามเป็นสีสันดีนะคะ สวยมาก มีรูปปั้นไก่เยอะแยะเลย ก็จะถือว่าเป็นไฮไลท์ มองดูเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ สวยอะ แล้วถ่ายรูปมา นักท่องเที่ยวก็จะแต่งตัวใส่ ผ้า นุ่งผ้าซิ่นนะคะ ก็จะดูแลสวยงาม นี่นะคะเป็นรูปปั้นไก่ ตรงหน้าศาลของสมเด็จพระนเรศวรที่เราเข้าไป กราบสักการะเมื่อ สักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมนี้ก่อน อ๋อ ตรงนี้เป็นโมเดล โมเดลจำลองนะคะ ของ อ่า บริเวณวัดใหญ่ชัยมงคล นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามี อ่า เจดีย์ องค์ใหญ่เป็นประธานอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็จะเป็นตัววิหาร แล้วก็จะมีเจดีย์องค์น้อยอยู่รอบๆบริเวณเจดีย์พระองค์ใหญ่ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ความสวยงามของวัดใหญ่ชัยมงคล วัดเก่าโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ยังไงสำหรับ คลิปนี้เราก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ KSW สบายสบายเดย์ ฝากด้วยนะคะทุกคน